สวัสดีครับ พบกับผมแซม Biker-Camp นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องการทดสเตอร์ของ VERSYS X300 นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าสเตอร์เดิมนะครับ จะเป็นเบอร์ 14 46 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่รอบจัดจ้านมากและเกียร์ชิดมากนะครับ ตอนนี้ผมได้ เป็นการลดสเตอร์ลงนะครับ ลดหลังอย่างเดียวนะครับ ก็คือ 14 44 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ ความรู้เนาะมาจากในกลุ่มของ VERSYS 300 เองนะ ก็คือตั้งโพสต์ไปแล้วก็จะมีพี่ๆนะครับที่ชำนาญที่เล่นรถมาก่อนเราเนี่ยของเจ้ารุ่นนี้มาตอบมาให้คำแนะนำที่ดีมากเลย ซึ่งทุกเม้นต์นะครับเป็นเม้นต์ที่ให้ความรู้และใช้งานจริง สเตอร์ตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่าผมซื้อมาจากพี่ณัฐพลกองทองเนาะหรือรู้จักกันในกลุ่มนะครับ คือ ลุงแป๊ะตาแป๊ะอะไรก็ว่ากันไปนะครับสเตอร์หลังตัวนี้ผมซื้อมา ในราคาไม่ถึงพันละกัน จะไม่บอกราคาเนาะเพราะว่าอยู่ที่การ ซื้อของแต่ละคนละกัน เป็นเบอร์ 44 นะครับ ซึ่ง ทำให้ รอบเนี่ยลดลงมานิดหนึ่ง ปกตินะครับรถคันนี้ครับขับ 100 เนี่ยรอบจะอยู่ที่ 7,300 แล้วก็จะทำให้ดึงมากด้วยนะครับ เบอร์เดิมสเตอร์เดิมเนี่ย 46 แต่ผมได้เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 44 ซึ่งรอบเนี่ยจะลดมา 300 ก็คือ ขับ 100 เนี่ย จะเหลือ 7,000 รอบ นะครับ แล้วก็ยังสามารถบิดขึ้นไปนะครับ เลย 8,500 9,000 เนี่ย ยังไหลได้อยู่ มันจะไม่เหมือนเบอร์ 46 เบอร์ 46 เนี่ยมันจะแบบ ตื้อแบบลากอะครับ ตื้อแบบลากแบบ เหมือนเครื่องจะ คือเราจะได้ยินเสียงเครื่องลากอะครับ จะบอก feeling นี้ละกัน สำหรับการเดินทางดำจะแนะนำลด เป็น 44 ครับผม และบางคำแนะนำก็บอกเหลือ 42 ก็แล้วแต่น้ำหนักตัวและ การ ชอบของแต่ละบุคคลในการบิดออกตัวบิดยืนพื้นบิดทางยาวเร่งแซงอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตรงนี้ครับผมก็เลยจะมาบอกว่า อัตราทดที่ คนส่วนใหญ่ใช้กันสำหรับเจ้า VERSYS X300 ก็คือ 14 46 ซึ่งใช้กับ ตระกูล Ninja 300 ได้หมดเลยนะครับ